โรงเรียนบ้านแม่นาจร เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหก ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบหก ตำบลแม่นาจร อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน ระดับก่อนประถมศึกษา จำนวน สิบสี่ คน ระดับประถมศึกษา จำนวน เจ็ดสิบ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน แปดสิบสี่ คน ปัจจุบัน นายสมจิตใจหาญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่นาจร มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งสิ้นรวม สิบหก คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน พร้อมที่จะผลักดันและเติมเต็มผู้เรียนทุกคนให้พัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านแม่นาจรได้จัดการศึกษาตามหลักปรัชญา นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างใดเสมอปัญญาไม่มี โรงเรียนบ้านแม่นาจรมีหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครบองค์ประกอบ ครบทุกกลุ่มสาระ และสอดคล้องตามหลักสูตรแกนกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นำหลักสูตรต้านทุจริตมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชาเพิ่มเติมทุกระดับชั้น มีข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อ แหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา และมีบันทึกหลังสอน ใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพและหลากหลาย นำผลการเรียนไปพัฒนานักเรียน พัฒนาการสอน และพัฒนาหลักสูตรอย่างสม่ำเสมอและเป็นปัจจุบัน โรงเรียนบ้านแม่นาจร มีภูมิทัศน์เป็นแหล่งเรียนรู้ มีความปลอดภัย สภาพแวดล้อมเอื้อและเหมาะสมแก่การจัดการเรียนการสอน ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียนให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอน ช่วยส่งเสริมให้กระบวนการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยสร้างความสนใจใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา ตลอดจนช่วยเสริมสร้างความมีระเบียบวินัยให้แก่ผู้เรียน โรงเรียนบ้านแม่นาจรได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของโรงเรียน ด้านอุบัติเหตุ อุบัติภัย และด้านปัญหาทางสังคม ด้วยอาศัยแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ ภายใต้หลักการกระจายอำนาจ การมีส่วนร่วมและยึดประโยชน์สูงสุดของนักเรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้จัดระบบรักษาความปลอดภัยของนักเรียน โดยการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง และเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน มีการกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยของนักเรียน มีการกำกับ ติดตาม และประเมินผล โรงอาหารของโรงเรียนบ้านแม่นาจร มีความสะอาด เพียงพอ พร้อมบริการแก่นักเรียน ในทุกวันมีบริการอาหารเสริมนม แก่นักเรียน จัดบริการรถรับส่งนักเรียนในทุกวัน โรงเรียนบ้านแม่นาจรได้พัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการเรียนรู้และปลอดภัยสำหรับนักเรียน โรงเรียนบ้านแม่นาจรมีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จัดทำโครงการ กิจกรรม ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ทุกระดับชั้นเรียน เช่น กิจกรรมรักน้ำ กิจกรรมหนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เป็นต้น กิจกรรมนี้ทำให้ครูผู้สอนลดบทบาทในการถ่ายทอดความรู้แก่ผู้เรียนในลักษณะการบรรยายลง และเพิ่มบทบาทในการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการจัดเตรียมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเรียนรู้ เป็นต้น ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีองค์ประกอบเป็นไปตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนดไว้ มีการผลิตสื่ออุปกรณ์การจัดการเรียนรู้ ที่ช่วยส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning อย่างหลากหลาย เหมาะสมกับช่วงวัยของผู้เรียน ครูมีรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่น่าสนใจ เหมาะสมกับสภาพบริบท เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง ผ่านกระบวนการคิด และลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินผลก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียนที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ โรงเรียนบ้านแม่นาจรได้ให้ความสำคัญกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นอย่างมาก เช่น จัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมแนะแนว ซึ่งเป็นกระบวนการหนึ่งในการบริหารจัดการการศึกษาของโรงเรียน มีครูประจำชั้น หรือครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรและเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน นักเรียนทุกระดับชั้นได้รับการดูแล ช่วยเหลือ คุ้มครองอย่างรอบด้าน ด้วยกระบวนการที่ถูกต้องเหมาะสมและทันการ ได้รับการพัฒนาในทุกมิติ เพื่อให้เป็นคนดี มีความสุข และปลอดภัยในสภาพสังคมปัจจุบัน โรงเรียนบ้านแม่นาจรได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศแบบออนไลน์ เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา เป็นไปตามมาตรฐานที่ต้องการ และครอบคลุมภารกิจด้านการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินงานด้วยความเอาใจใส่ของทุกภาคส่วน ส่งผลให้ในปีการศึกษาที่ผ่านมา คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่นาจร ได้ประสบความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข และครูได้ปฏิบัติงานอย่างมีความสุข คณะครูและบุคลากรของโรงเรียนบ้านแม่นาจร จะสานต่อตามวิสัยทัศน์และปรัชญาของโรงเรียน เพื่อก่อให้เกิดคุณค่าและคุณประโยชน์แก่การพัฒนาการศึกษาของชาติสืบไป